โย ว่าไง วัยรุ่นทำกินทั้งหลายนะจัดให้ครับสำหรับรถตู้ทึบวิ่งงานวิ่งทำกินครับผมนะสวยๆ เข้าอีกหนึ่งคัน สภาพป้ายแดง น้องๆ ป้ายแดงครับวัยรุ่น ชม ออนิวฉลามบกครับนาเครื่อง สามพัน โฉมปี สองพันยี่สิบ โฉมปัจจุบันโอ้โหดูฟันฉลามหล่อๆ มาพร้อมกับแม็กแต่งขอบ สิบแปด นิ้ว หน้าหลังครบเซ็ตพร้อมกับยางยีราฟหล่อด้วยนะบรรทุกของได้ด้วย โก้ด้วยครับพี่น้องวัยรุ่นข้างในชมโอ้โหเบาะหนังรอบคัน เลขไม่หมื่นห้าพันโลป๊อดมันจะออกป้ายแดงมามึงได้แรงงานบ่เนี่ยคือขายเร็วแท้นะพาลังค่านะถุงยางยังบ่ถอดเลยไม่แห้งอากเดิมๆบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกา ตู้ทึบเบิกใหม่สั่งได้เลยจะเอาแบบไหนนะเมตรแปดสิบสองเมตรสองเมตรสิบเสียตังค์บ่ไอเสมไม่เสียทั้งสิ้นจ้ะหาไอเสมรับจบที่ศูนย์บาทงวดผ่อนเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย เท่านั้นวัยรุ่น วัยรุ่นเอาไปสร้างตัวงวด หกพันเก้าร้อย กับฉลามบก สามพัน ปอตู้ตู้ไม้บ่ไม้เบิ้งครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นไม้อัดบ่ เห็นไม้อัดบ่โอ้ยเหม็นเหม็นขี้เก๊กเหม็นไม้อัดครับพี่น้อง นะเหม็นกินไม้อัดยังอยู่เลย นะไม้อัดใหม่ๆตู้สวยๆพร้อมวิ่งงานจากพี่น้องแม็กสิบแปดนิ้วยางยีราฟนะขนแป๊บซุงแป๊บซี่วิ่งเคอรี่วิ่งไปสนีหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิงอยู่ไอ้ เอาเอาลงในประตูคอยจะเอาคันนี้เอาลงในประตูเปลี่ยนคอกเลยบ่เอาจัดมาวัยรุ่นเดี๋ยวไอ้เสียมจัดให้ยังไม่พออยู่แค่นั้นนะจะเอาตู้ลงจะใส่คอกเดี๋ยวเปลี่ยนเพลาลอยให้อีกไม่ต้องเสียตังค์จ้ะนะมาหาไอ้เสมทั้งทีมันจะธรรมดาได้ยังไงครับพี่น้องวัยรุ่นจบศูนย์บาทเพลาลอยเพลาเดิมบอกมาสั่งได้จ้ะนะหัวน็อตไม่ขยับสักตัว ไม่หมื่นโล นะล่องแก้มซ้ายขวาฝาโปร่งไม่เคยถอดเครื่อง สามพัน ซักออกมาเห็นมั้เครื่อง สามพัน โอ้โหไม่หมื่นโล หมอน้ำเขียว นะน้ำลาน้ำยารอเย็นยังอยู่ครับ ติ๊กเกอร์อยู่ครบโอ้โหเครื่องเดิมๆเครื่องนิ่งๆกับฉลามบกไม่แค่หมื่นโลจ้ะพี่น้องนะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะเอาส่วนลดไปสองหมื่นเหลือห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทปีแรกงวดผ่อนหกพันเก้าหลังจากนั้นผ่อนหนึ่งหมื่น เอฟ ซี เอาไปวิ่งทำกินเอาไปสร้างเนื้อสร้างโตกดลิงก์ไลน์สั่งจองข้างเครื่องเลยครับพี่น้องกดลิงก์ไลน์เข้ามาพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก้วด้านล่างเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่นแก้วเอาไปทำกิน